ครับสำหรับคนที่ใช้ iPad นะครับในส่วนของ Safari นะครับ เราสามารถที่จะเปิดในส่วนของตัว แบ่งหรือว่า Split Screen ได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ โดยให้เราเปิดหน้า Safari หน้าใดหน้าหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เลือก New Tab เพื่อเปิดเบราว์เซอร์ หน้าใดหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดค้างที่แท็บที่เราต้องการที่จะแยกนะครับ อย่างเช่นเราต้องการแยกหน้า Google ตัวนี้นะครับ กดกลางนะครับ ลากลงมาตรงกลางด้านล่าง แล้วก็ปัดไปด้านขวาหรือว่า เราจะปัดไปด้านซ้ายก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดวางครับ นะครับเพื่อนๆก็เห็นว่ามีการ แบ่งหน้าจอให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ จะแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ใช้งานได้นะครับ ซึ่งก็สะดวกในการใช้งานสำหรับ หลายคนที่ต้องการที่จะ ใช้งาน2หน้าต่าง ก็สามารถปรับ ขนาดสัดส่วนได้ตามปกติ ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบในส่วนนี้นะครับ แต่บางคนอาจจะทราบแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ทราบหรือว่าเริ่มต้นใช้งาน iPad นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับ เพราะบางครั้งเราต้องการที่จะ ทำสองอย่างพร้อมกันบางคนอาจจะดู YouTube แล้วก็ค้นหาข้อมูลต่างๆ ไปพร้อมกันด้วยนะครับ ใช้ได้กับ iPad ทุกรุ่นนะครับ รออัปเดตเวอร์ชัน iPadOS ล่าสุดนะครับปกติ iPadOS 16.5 ก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปใช้งานกันดูนะครับ บางครั้งเราอาจต้องการที่จะ เปิด ใช้งานค้นหาพร้อมๆกัน2หน้าต่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ